สวัสดีค่ะ ตอนนี้ในช่องมะนาวกับมามูมู วันนี้นะคะ เราจะพาน้องไอซ์แบร์เนี่ยไปเปลี่ยนทรงผมและเปลี่ยนสีโบสอนเปลี่ยนสีโบกัน อันนี้ไม่เกี่ยวนะโฆษณา นี่ได้ทรงผมมาแล้วนะทุกคน นี่น้องไอซ์แบร์ก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาสอนเปลี่ยนสีโบนะทุกคน ไปไปกันเลย ก็ชอบแบบนี้นะทุกคน นี่ไปเลย ในเกมส์ซากุระเนี่ยมีความลับมากมายนะทุกคน ไปกันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราโหลดก่อน ได้มาแล้วนะทุกคน เราจะสอนโหลด ให้เป็นโบสีอื่นแล้วนะ อย่างแรกเราไปที่นี่นะทุกคน ไปที่บ้านที่ สามารถแต่งตัวได้และต้องเปิดได้ด้วยนะ ไม่งั้นมันจะ ทำไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนเป็นชุด Ranger นะ เราต้องหา ชุด Ranger นี่นะ อ่ะ เปลี่ยนสีอะไรก็ได้ทุกคน เราขอเปลี่ยนเป็นสีเด่นที่สุดก็คือขอเป็นสีดำเลยแล้วกันนะ แล้วก็ใส่ชุดอะไรก็ได้นะ ที่ห้ามมีหมวก นี่ได้แล้วนี่ โบก็จะเป็นสีดำนะทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่นะ เผื่อทุกคนไม่เห็น ให้มันเป็นสีเขียวแล้วกัน หรือสีฟ้าดี สีเขียวอันนี้ เราชอบสีเขียวอันนี้มากที่สุดและ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะทุกคน นี่สวยมากเลย นี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม สวยมากนะทุกคน อ่ะ สามารถไปทำตามกันได้นะทุกคน ถ้าไม่ทำเนี่ยพลาดนะทุกคน ต้องไปทำกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ